ทุกท่านพบผมชาญนะครับ อ่ะ พอดีมีหลายคนมาถามผม เรื่องแลกเปลี่ยนนะครับสำหรับใครที่ ไม่มีความรู้เรื่องการแลกเปลี่ยน มาถามว่า จะได้กำไรเมื่อไหร่ เพราะ ในเมื่อไปซื้อวันแรกอย่างสมมติไปซื้อเนี่ย สมมติอัตราแลกเปลี่ยนวันเนี้ย สมมติเงินฮ่องกงใช่ป่ะ นี่ที่ผมทำผมจดมานะครับสมมติวันที่หนึ่งเนี่ยคุณไปดู เอช เค ดี เนี่ย อัตราผมทำด้านหน้ามันเป็นอัตราการ ซื้อด้านหลังเป็นอัตราการขายคุณดูนะครับอัตราของฮ่องกงเนี่ย สามจุดเก้าสาม อัตราการซื้อ สามจุดเก้าศูนย์ เพราะก็ว่าคุณซื้อมาคุณก็ขาดทุนเลยใช่ไหมครับ แน่นอนอยู่แล้วนะครับและสิ่งที่คนที่ทำแลกเปลี่ยนที่เขาได้กำไรก็คือเขารอจังหวะนะครับ เขารอจังหวะในการที่ให้มันขึ้นมานะครับอ่ะคุณดูนะครับ ผมจะยกตัวอย่างให้คุณเห็นว่ามันทำกำไร อย่างไรนะครับอย่าสมมติคุณซื้อสกุลเงิน นอร์เวย์ เดือนผมยกเดือนธันวานะครับคุณซื้อวันที่หนึ่ง อัตราการขายอยู่ที่ สามจุดสี่หนึ่ง นะครับ เนี่ยด้านหลังเนี่ย สามจุดสี่หนึ่ง แล้วอัตราการซื้ออยู่ที่ สามจุดสามแปด คุณซื้อมาขาดทุนเยอะละ แต่คุณถือไว้สักพักหนึ่ง คุณดูนะครับพอวันที่สองปุ๊บ อ่าอัตราการซื้อเป็น สามจุดสี่ศูนย์ ละ วันที่สาม สามจุดสี่ศูนย์ แล้วอ่าวันที่สี่ สามจุดสี่หนึ่ง แล้วอ่ะอันนี้ลงมา สามจุดสี่ศูนย์ สี่ศูนย์ สามเจ็ด สี่หนึ่ง สี่ศูนย์ สามแปด สามเก้า สามเก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สาม ไล่มาครับอ่ะ คุณมาดูนะครับพอดูวันที่สิบแปดเป็น สามจุดสี่สี่ คุณเห็นไหม คุณซื้อวันที่หนึ่งนะครับ สามจุดสี่หนึ่ง นะครับวันนี้อัตราการซื้อมันอยู่ที่ สามจุดสี่สี่ วันที่สิบแปด อ่ะมาดูวันที่ยี่สิบสอง สามจุดสี่ห้า วันที่ยี่สิบสาม สามจุดสี่สอง คือมันจะขึ้นลงขึ้นลงนะครับอัตราการเปลี่ยนแลกเปลี่ยนอ่ะอ่ะ คุณมาดูวันที่ ยี่สิบสี่ สามจุดสี่แปด คุณเห็นป่ะวันที่ยี่สิบสี่ สามจุดสี่แปด จากที่คุณซื้อ สามจุดสี่หนึ่ง คุณได้เจ็ดสตางค์อ่ะ คุณได้เจ็ดสตางค์นะครับ คุณลองไปคูณนะครับเงินคุณลงทุนประมาณ เกือบสี่บาทได้เจ็ดสตางค์คุณคิดดูเงินร้อยอ่ะ ก็ได้นะครับประมาณสัก สองบาทแนวเนี้ย เนี่ย คุณก็ได้เนี่ย นี่ถ้าคุณทำข้อมูลในมือเนี่ยคุณก็จะเห็นน่ะ แม้แต่สกุลของ เอส อี เค หรือว่า สวีเดนเนี่ย เนี่ยสมมติคุณซื้อ สามจุดห้าสี่ ป่ะคุณก็รอดิครับ รอไปกี่วัน สามจุดห้าสี่ ขึ้นป่ะ อ่ามาดูนะครับ โอ้วันนี้มา สามจุดหกหนึ่ง เนี่ยคุณดูนะครับดูวันที่ยี่สิบสองเนี่ยเป็น สามจุดหกหนึ่ง เนี่ยเท่ากับว่าคุณได้กำไรไปประมาณห้าสี่ก็ได้ประมาณเจ็ดสตางค์เจ็ดสตางค์เหมือนกันโอ้ลอยคุณไปเทียบดูดิครับ เงินสี่บาทได้เจ็ดสตางค์แล้วเงินร้อยบาทคุณจะได้ ผมว่า คุณได้ประมาณ เกือบสองบาท นะครับเกือบสองบาทนี่คือแลกเปลี่ยน ที่เขาเรียกว่ารอจังหวะใครที่ กำลังเข้ามาศึกษานะครับหรือว่า ต้องการอยากจะลองผมก็ให้แนะนำหลายคนแล้วว่าให้คุณลองจดเหมือนกับที่ผมทำเนี่ย นี่คือตัวอย่างที่ผมทำให้กับคุณนะครับนี่มาเผยให้คุณดูนะครับเนี่ย ผมเก็บข้อมูลย้อนหลังมาหมดนะครับถ้าเป็นสกุลหลักก็ประมาณสองปีกว่าถ้าเป็นสกุลรองก็เก็บมาประมาณ ครึ่งปี นะครับ ครึ่งปีเพราะสกุลรองมันเพิ่งทำกำไรนะครับ อ่ะถ้าใครสนใจก็คุณก็ลองไปจดดูตามแบบฟอร์มที่ผมทำคลิปเนี่ย แต่ถ้าใครที่ไม่อยากจะจด อยากจะรู้เบื้องหลังอะไรทั้งหมดครับคุณก็ทักมาผมก็มีทำขายทั้งสกุลหลักและแทรกสกุลรองถ้าสกุลรองก็ราคาไม่แพงแต่ถ้าคุณซื้อสกุลหลักเลยคุณจะได้ทั้งสกุลหลักแล้วก็สกุลรอง คุณจะเห็นภาพรวมสองปีกว่าแล้วก็สกุลรองนี่ประมาณหกเดือนก็ฝากไว้นะครับทุกท่านสำหรับวันนี้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ